ให้เนาะ <laughs> สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้มาพบกับบ่าวบอย เซโน หนึ่งแปด อีกแล้วพี่น้อง อยู่บ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ มื้อนี้ย่างไก่ หัวหน้าใจดีเอาไก่ให้กินเองว่าซั้น ลูกค้าบ่ค่อยหลายมื้อนี้น่ะ เฮ็ดบ่สถานที่เฮ็ดเวียกเรา เดี๋ยวเราซูมเอาตัวนี้ เลนส์ตัวนี้มันจั่งเห็น เออ มุมกว้าง เห็นบ่พี่น้อง ย่างไก่เป็นเนาะ มาพี้ได้อาชีพย่างไก่พี่น้อง อยู่ร้านอาหาร เห็นหน้าเราคักอยู่บ่ แต่มันสิเป็นเลนส์มุมกว้าง มันสิสุกอยู่บ่วะ มื้อนี้บ่ค่อยมีลูกค้าพี่น้อง ลูกค้าโต๊ะเดียว
เอาพอแล้วนะโอเคได้แล้วก็ได้ เอาเอานี่ดิมันมันเข้าไป
ย่างไก่ อยู่กันหลายคน อันนี้กุ๊กใหญ่ของเราประจำร้าน
บอยคนอันอันติงโตเก่งกว่าน้องเอ็ด
โอ้ อันนี้ก็เอื้อยของเราเนาะ เฮ็ดเวียกนำกัน
นี่
นี่เราว่าดูเราเล่น TikTok
นี่
อ๋อ
มันเล่นแล้วมันได้รัดได้เจียวเยอะเลย
ใช่
มันเต้นดูนี่
ลูกพี่ตอนนี้อยู่บ้านใช่ไหม
เออ อันนี้มันเรียนอยู่ไทยไง
อ๋อ เรียนอยู่ไทยกี่ปี
สองสามเดือนมั้ง
อ๋อ กัน ปิ้งไก่ของเราเป็นแนวใด ยังบ่สุก ไฟบ่แรงพี่น้อง อ้ายชายเจ้าคือหล่อแท้ กุ๊กใหญ่ของเราประจำร้าน มื้อนี้ เอ้อ หัวหน้าเพิ่นอยู่พู้นเนาะ
วันนี้เงียบ
มื้อนี้คนเงียบหลาย ปิ้งเนื้อปิ้งไก่ ปิ้งกินเอง มื้อใดเพิ่นใจดีเพิ่นก็ให้กิน มื้อใดใจบ่ดีก็ด่าว่าซั้นเนาะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็
นู่นพี่ชายอยู่ลานรถอ้วนปะ
ไหน โห
นี่ทะเลไง
น่าอยู่เนาะ
อืมโอ้มีที่เที่ยวเยอะ
อืม หนูไปอยู่หนูได้ผัวฝรั่งแน่ๆ
ใช่ มีแต่ฝรั่งมีแต่ต่างชาติ
<laughs> เออ แต่ลูกพี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
ตอนนี้อยู่บ้านกับยาย
อ๋อ บ้านพี่เหรอตอนเนี้ยครับ
โรงอาหารไงที่พี่ทำอันนี้เล็กที่ลงอ่ะที่สองแล้วมันแพงอ๋อมันมันใหญ่
อ๋อ ลูกเพิ่นเนาะ
อืม
<coughs> น่ารักเนาะ เหมือนพี่เลย ตอนนี้กี่ขวบแล้ว
เจ็ดขวบแล้ว
อ๋อ เนื้อย่างของเราเนาะ มีน้ำมันพี่น้อง
นี่
น้ำมันทานั่นเอง
บอย
โดย
สี่ชุดละสี่ร้อยเนาะพี่ชายนี่
อ๋อ
ของกินเยอะแล้วมีแต่ของดี
น่าอร่อยเนาะ
ๆอืม
อันนี้เนื้อของที่เราย่างเนาะ อันนี้เนื้องัวบ้านเราเนาะพี่น้อง หรือว่าเนื้อนั่นเอง อันนี้คอหมูบ่อ้ายชาย อันนี้คอหมู อันนี้ปีกไก่พี่น้อง ผู้ใดเคยกินแหน่ แซ่บแซ่บ กุ๊กเพิ่นมัก
ดูหัวใจด้วยหัวใจด้วยหัวใจ
เนาะ อืม
หัวใจ
นี่มีหัวใจไก่นำพี่น้อง
หัวใจคน
หัวใจคนว่าซั้นเจ้าก็โพดเนาะ <laughs> นี่ ยังบ่ได้เลิกเวียกเลิกงานพี่น้องบ่รู้ว่าสิอัปมื้อใด เดี๋ยวพักเวียกเฮ็ดงานเดี๋ยวอัปให้เบิ่งเนาะพี่น้อง คนก็บ่ค่อยหลายมื้อนี้
เวลาเดินไปแท้มันเย็นไง
สุกแล้วบ่สุกแล้วบ่ กล้องหนูชัดอยู่ไหม
ชัดชัดชัด
อันนั้นห้องพักคือเราสองห้องติดกันน่ะพี่น้องพวกว่าพวกพวกเรายังบ่เมือ เขาน่ะนอนเบิดแล้วพี่น้องก้นกึกๆแล้วบัดซะพวกเรายังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ จักมันเป็นแนวใดมันคือเลิกดึกเลิกดื่นแท้
หลบหลบก่อน หลบหลบหลบ
เราบ่ทันใจเพิ่น เพิ่นร้ายล่ะหลีกเพิ่นว่า หนีสูภาษาบ้านเราอะเนาะ <laughs> ย่างอร่อยอร่อยนะ
ไปแล้วไป ตรงอย่างนี้สิวะ
เพื่อนพี่อยู่ไหนอยู่ในครัว ตัวไหนให้น้องตัวนี้เหรอ
ตัวพี่ ให้เลือกไม่เลือกไม่เจอ
งามอีหลีห้องน่ะพี่น้องตอนยังบ่ได้กลับน่ะ เป็นไผสีแยบๆแยบๆว่าซั้น
เรียบร้อยสิ ไอ้โก้มึงสุกแล้ว
ลูกค้าบ่มีก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
สุกแล้วมึงเอ้ยเดี๋ยวจะตายรีบด้วยกัน
ทำทำไมไม่ทาผงมาล่า ไม่ชอบเหรอ
เพราะว่าอันนี้ผงมาล่า
พริกเผาอะไรอ๋อพริกเผา
สุกไก่ไม่ได้ เห็นไหม
เดี๋ยวเราสิได้กินไก่เนาะพี่น้องเนาะ
ต้มเนื้อ
ปิ้งมันไหม้นี่บ่เป็นหยังเนาะตัวนี้เนาะเพราะว่าเรากินเอง คันปิ้งให้เขาแล้วมันแห้งโพดมันไหม้โพดแล้วเพิ่นก็ถูกด่าเนาะบ่มีไผถูกด่าดอกข้อยเองเนาะพี่น้อง เบิ่งผู้บ่าวนี่ผู้บ่าวไสผู้บ่าวสาละวันบ่คือว่าผู้บ่าวปากเซกินแซ่บแซ่บพี่น้อง
อืม ปากเซ่
เจ้าอยู่ปากเซหรือสาละวัน
ปากเซ่ครับ
เอื้อยของเราก็ย่างมาแหละพู้จับโทรศัพท์นำยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ลมผู้บ่าวเด้อห่า มีน้ำหมอกน้ำมันเราบ่กล้าถ่ายหลายพี่น้องจักหน่อยติดหน้าเขาเขาสิด่าเรา
หาสาวให้หน่อยเด้อ
ตอนนี้ทาง YouTube เดี๋ยวเอาลง YouTube เพิ่นบอกหาผู้สาวให้แหน่
หาสาวให้แหน่ยูทูบ อืม เงินเดือนบ่แพงดอก
เงินเดือนเจ้าได้เท่าใดอยู่พี้ ได้เดือนหนึ่งเดือนละหมื่น เฮ็ดเวียกนำกันห้าคนพี่น้อง นี่ผู้นี้แล้วผู้นี้ อันนี้ก็กุ๊ก อันนี้ผู้ช่วยกุ๊กอันนี้กุ๊ก สามสี่คนเด็กเสิร์ฟว่าซั้น
ผมชอบแบบนี้เนื้อไก่ผมไม่ชอบ
ไม่รู้ชาติอร่อยไหม แบบนี้เองอะย่างสุกเกินไป
ได้ ไม่ไม่ไม่สุกไม่สุก ไป
ยึบ ยังบ่สุกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวเรากินให้เบิ่ง
บ่ได้ปิ้งหนึ่ง
อิหยัง คิดว่าลูกค้ามา
คนละสิบไม้ก็ยังดีอ่ะ
เฮ้ยหาภาษาให้แหน่แต่คนหนึ่ง
เพิ่นว่าหาผู้สาวให้เพิ่นแหน่เนาะ เดี๋ยวจับของให้เราแหน่
โอเคมาแล้ว
เพิ่นมาแล้วบ่
อืม
บ่เป็นหยังเนาะ ถูกด่าเดี๋ยวเราถูกด่าเอง เดี๋ยวหั่นก่อนพี่น้อง นี่เราต้องหั่นตัวนี้ ต้องหั่นแนวนี้ กินเองต้องหั่นเนาะ
อืม
เป็นอะไรหน้าเราโอเคบ่
โอเคโอเคพอแล้วเจ้ายังลายกระกระดอก
บ่ต้องบ่ต้องย้านดอก เราบอกว่าถ่ายเรา นี่ปิ้งไก่แซ่บแซ่บนัวนัว ใส่หลายเค็มหลายเนาะ ได้แล้วบ่จักนี่ นี่
อ่าได้แล้วได้แล้วพอแล้วโอเคมาโอเคมาบอย
เพิ่นย้านเถ้าแก่ร้าย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนสุกเนาะ ใกล้สิสุกแล้วแหละ ทาผงหม่าล่าเนาะพี่น้อง
เออมันต้องร้อนๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะแซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลาย เราว่ามันสุกแล้วเดะนี่นะ เพราะว่าเราปิ้ง
เออเนี่ยของน้องโอเคแล้วจัดไปนะแม่
มาเดี๋ยวเรากินให้เบิ่งพี่น้อง กดแล้ว นี่สุกแล้ว แต่ถ้าเขากินบ่ เขาจะกินแบบนี้แหละ โอ๊ย ร้อน
ชาติแบบไหนอร่อยไหม
แซ่บ แซ่บหลาย
ไม่ไม่ไม่ส้มตำไงเอาส้มตำมาด้วย
กินกับตำบักหุ่งบ้านเราเนาะพี่น้อง โอเคแซ่บ ใครเป็นคนหมักเจ้าบ่ นี่ผู้หมักพี่น้อง มันเค็มก็ร้ายแล้วโลด
มีไหมมีสักถุงไหม
ร้านน้ำมันเยอะกับเรา
ไปอยู่ลาวโอ้ย
แซ่บ
อ่าโอเคโอเคโอเคแล้ว
เดี๋ยวโอเคพอส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ โอเคไปสบายดี